คิดว่ารถใหม่แกะกล่องครับ วันนี้เลขไมล์แค่ หกพัน โลเองกับรถ Honda City ดูรถดิ นี่คือตัว minor change เรียบร้อยแล้ว หน้าตาอันหล่อเหลานะฮะเป็นตัวโฉมใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ มาใหม่แกะกล่องจริงหรือเปล่าอ่ะดู body รถ หัวน็อตไม่ขยับแบบนี้ ดูโครงสร้างแก้มด้านซ้ายด้านขวาเดิมๆแบบนี้เลยนะ รับประกันโครงสร้างรถให้ครับ ว่ามันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมา พร้อมกับระบบเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ต่างๆ มี warranty ผ่านศูนย์ Honda ให้ออกรถไปสบายใจแน่นอนมาดูตัวรถกันดีกว่า เลขไมล์หกพัน โลจริงหรือเปล่า ลองดูสีก่อน อันนี้คือสีเทาแลมโบที่หลายคนตามหาเลยนะ กุญแจระบบ keyless เรียบร้อยครับ เปิดภายในเข้ามานี่ เบาะหนัง ตัดด้วยสีแดง ให้ความแบบว่าสปอร์ตและนี่ขึ้นมาครับ Paddle Shift มีให้ Honda Sensing มีพร้อมแล้วนะ เบรกอัตโนมัติ ดึงพวงมาลัยเวลารถออกนอกเลน ถึงฉันจะเป็นรถอีโคคาร์แต่ออปชั่นระบบรักษาความปลอดภัยฉันก็ให้มาเต็มนะจ๊ะ และนี่เลขไมล์ทุกคน หกพันเก้าร้อยสิบเก้า กิโลเองอะไมล์ยังน้อยอะหน้าจอสีแดงบ่งบอกถึงความสปอร์ตแบบนี้แต่สามารถเปลี่ยนสีจอได้นะ เกียร์ออโต้ครับ โหมด Econ มีให้นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว แต่แค่มันได้ระบบรักษาความปลอดภัยก็คุ้มแล้ว ที่มันมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบไง หลายคนชอบไง เครื่องเทอร์โบอ่ะพันโบอ่ะวัยรุ่นพันโบอ่ะแต่ที่สำคัญนะ City ถึงมันจะเป็นรถอีโคคาร์แต่เบาะด้านหลังเนี่ยมันนั่งสบาย ดูดิ เข้าแบบโอ้โหเหลือๆเอาเหลือเลยเนี่ย เนี่ยดูดิ มีที่วางแขนให้ด้วย นี่โอ้โหนั่งสบายมาก เท่านั้นไม่พอไม่ใช่แค่เรื่องนั่งนะ เวลาพับเบาะเราจะเก็บของอย่างเงี้ย คือกว้างมากเลยนะ เหมือน Honda Jazz เลยอ่ะอ่ะ เปิดด้านท้ายครับ เป็นตัว ห้า ประตูแบบนี้ เวลาเราจะเก็บของก็เนี่ยพับเบาะ ตึงอ่ะดูดิ ความโล่งความโปร่งอ่ะ นอนบนรถยังได้แหละ นี่แหละคือความคุ้มค่านะครับ ต้องแจ้งตามตรงว่าคันนี้ค่าตัวยังไม่ออก แต่ถ้า rate ผ่อนคร่าวๆแบบฟรีดาวน์ผมประมาณการว่าเดือนละประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ถึง หมื่นสองพัน บาทเนอะแต่ถ้าใครมีงบดาวน์ก็วางดาวน์เลยค่างวดถูกลง แต่ถ้าใครจะซื้อสดทักมารายละเอียดเรื่องของพารากันอีกทีนี่ได้ไหมอ่ะ มาดูในส่วนของโครงสร้างกัน นี่รอยคีบจากโรงงานชัดเจนเดิมๆต้องแบบนี้นะครับ นี่แหละบ่งบอกว่ารถมันไม่เคยถูกการซ่อมแซมหรือดัดแปลงมา เท่ากับว่ามันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไงเบาะฝั่งนี้ครับเป็นไงโหยสวยว่ะหนังตัดด้วยมีผ้าด้วยนะ มีผ้ามีหนังมีอะไรแบบ คือเขาใส่ใจ detail ตรงเบาะมากเลยอะผมชอบมากเลยอะแล้วได้เครื่องพันโบอะขับพันโบมานี่มา เอาเป็นว่าใครสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของตัว minor change หรือตัวโฉมใหม่ล่าสุดเนี่ยก็จิ้มรูปหน้าโปรไฟล์โทรหาพวกเราทักหาพวกเราได้เลยนะ อย่างที่บอกครับ มือสองใครไม่ต้องสน เพราะมันคือมือหนึ่งของเรา เราจะตั้งใจทำรถมือสองแบบนี้ ให้กลายเป็นมือหนึ่งของลูกค้าเรา เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยและเจอใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย